ยุคนี้เรียนไปก็ไม่มีประโยชน์ ถ้าหลักสูตรไม่ทันโลกและไม่ได้ปฏิบัติจริง เพราะที่นี่รวมโลกการทำงานจริงมาไว้ในรั้วมหาวิทยาลัย ให้นักศึกษากลายเป็นกำลังสำคัญในธุรกิจยุคดิจิทัล VRU ไม่ใช่อยู่ทั่วไป เกษตรและอาหารปลอดภัย พร้อมผลิตนิสิตเข้าไปช่วยยกระดับภาคการผลิต เพื่อพัฒนาและส่งต่อวัตถุดิบคุณภาพ ไปแปรรูปสร้างมูลค่าเพิ่มให้ผลิตภัณฑ์อาหาร และพัฒนาเป็นนวัตกรรมอาหาร ให้ก้าวทันความต้องการของผู้บริโภคที่เปลี่ยนไปอย่างไม่หยุดยั้ง สร้างความปลอดภัยให้ทุกชีวิตในสังคม ธุรกิจภาคบริการ ปรับให้ปังแล้วเปลี่ยนให้โดน ก็สามารถขับเคลื่อนภาคธุรกิจให้ก้าวหน้าต่อไปได้อย่างมีศักยภาพ เตรียมพร้อมให้บัณฑิตมีทักษะพร้อมลุยในศตวรรษที่ 21 ทั้งเรื่องของภาษาและความเปลี่ยนแปลงทางเทคโนโลยี ด้วยการผนึกพลังการบริการทุกภาคส่วน ไม่ว่าจะเป็นภาคโลจิสติกส์และการบริการด้านการท่องเที่ยว ที่จะช่วยเสริมแรงเศรษฐกิจในยุคดิจิทัลให้ไปไกลกว่าเดิม การจัดการเรียนรู้โดยรู้จักผสมผสานระหว่างระบบออฟไลน์และออนไลน์ เสริมพลังการเรียนรู้ด้วยเทคโนโลยีสู่ครูมืออาชีพ เรียนรู้จากสถานการณ์จริง ไม่ว่าจะเป็นการลงพื้นที่เพื่อปรับการสอนในบริบทอันหลากหลาย พร้อมเจอกับสถานการณ์จริงที่ท้าทาย และเผชิญหน้ากับการแก้ปัญหาอย่างสร้างสรรค์ เรียนรู้การดูแลสุขภาพและการจัดการสุขภาพชุมชน ป้องกันและควบคุมโรค เพื่อปั่นความรู้ลงสู่ชุมชน เพราะชุมชนสุขภาพดีคือจุดเริ่มต้นของสังคมดีมีคุณภาพ เศรษฐกิจสร้างสรรค์ อยากเปลี่ยนโลกด้วยนวัตกรรม VRU เราจัดให้ จับมือและเปลี่ยนโลกไปด้วยกัน เพื่อยกระดับคุณภาพชีวิตของเรา และสังคมในวันนี้และวันข้างหน้าให้ดีไปกว่าเดิม VRU สร้างฝันให้เป็นจริงได้ด้วยเทคโนโลยีอันทันสมัยที่ตอบรับทุกจินตนาการได้ไม่สิ้นสุด พร้อมด้วยบุคลากรมืออาชีพที่จะเข้ามาช่วยเปลี่ยนจากนักฝันให้เป็นนักลงมือทำ เปลี่ยนจากนักเรียนเป็นมืออาชีพ เปลี่ยนจากจินตนาการเป็นท่วงทำนอง และเปลี่ยนความคิดเป็นนวัตกรรม ให้คุณได้กลายเป็นคลื่นลูกใหม่ขับเคลื่อนเศรษฐกิจสร้างสรรค์ต่อไปในอนาคต ในพื้นที่การเรียนรู้เสริมสร้างจินตนาการที่แวดล้อมไปด้วยธรรมชาติ อากาศบริสุทธิ์ 360 องศารอบตัวคุณ อยากขยายขอบเขตการเรียนรู้ให้ไปไกลกว่าเดิม VRU เราจัดให้ ด้วยโครงข่าย IoT ความเร็วสูงที่เข้าถึงได้ทุกที่ทุกเวลา พร้อมเปลี่ยนทุกที่ให้เป็นชุมชนสร้างสรรค์ผสานพลังสมองสร้างสิ่งใหม่ได้อย่างไม่สะดุด เราพร้อมแล้วที่จะช่วยผลักดันศักยภาพในตัวคุณ ให้ทะลุขีดจำกัด ให้ไปไกลมากกว่าเดิม ได้อย่างคาดไม่ถึง
ขอบคุณมากครับ VRU เราพร้อมแล้ว
แล้วยูล่ะ พร้อมหรือยัง